ทุกท่านครับ วันนี้ผมอินทร์จะขอนำภาษาคำเมืองนะครับ เป็นบทกลอนเป็นสุภาษิต เป็นคำใกล้ตัวนะอย่างอย่างคำว่า เก็บ ผักลวดเก็บหลัว ตกขัวลวดอาบน้ำแปลว่าอะไรครับ แปลว่ารู้จักใช้สิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ได้พบได้เจออยู่ให้เกิดประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำสอนสำหรับคนเมือง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประโยคที่หลายคนจะต้องนะครับไม่เคยได้ยินแน่นอนนะครับอขอนบะหมี่เฮ็ด ไผ่ตึงบะเข้าใกล้นะก็แปลว่าคนที่ไม่มีประโยชน์นะไม่ทำตัวให้เกิดประโยชน์ ไม่ทำสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อส่วนรวมต่อคนนะเป็นการได้แบ่งปันให้กับบุคคลที่เป็นคนรุ่นใหม่นะที่ถึงวันนี้บอกค่อยได้ลำอู้ภาษากำเมืองกันแต่ใดละนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันส่งแชร์และก็ติดตาม